คนวางเลข Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยลาวค่ะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยลาวพัฒนาค่ะ ออกทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ ดิฉันก็ให้แนวทางกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ สำหรับในงวดที่แล้วนะคะ หลุดนะคะ ในงวดที่แล้วหลุดนะคะ ไปเข้าระบบ ห้า ตัว ระบบ หก ตัวอีกแล้วนะคะ ดิฉันให้เป็นระบบ สี่ ตัวนะคะ ผลข้างล่างจะเป็น เก้าแปด นะคะ ถ้าเป็นระบบ หก ตัว ผลข้างล่างจะเป็น เจ็ดสอง นะคะ ซึ่งในงวดที่แล้วก็ไปเข้าระบบ หก ตัวอีกแล้วนะคะ ดิฉันให้เป็นระบบ ห้า ตัวนะคะ ยึดตามระบบ ระบบ สี่ ตัวนะคะ ให้ตามระบบ สี่ ตัว ระบบ สี่ ตัวยึดตามเว็บไซต์ที่เขาขายมากที่สุดจะเป็นระบบ สี่ ตัวนะคะ ก็ถือว่าไม่เข้านะคะ แต่สำหรับท่านที่ไปใช้ระบบ หก ตัวก็จะว่าเข้านะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ สำหรับในงวดที่แล้วนะคะ หลุดนะคะ เรามาดูตารางสถิติของหวยลาวในงวดนี้กันนะคะ หวยลาวพัฒนานี้ออกเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ ย้ำนะคะว่าอันนี้เป็นหวยลาวพัฒนาออกเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ ตารางสถิติของหวยลาวพัฒนาในงวดนี้นะคะ ก็จะเป็นเลข สอง เก้า แปด หก สี่ สาม ค่ะ สอง เก้า แปด หก สี่ สาม นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองนะคะของหวยลาวนะคะ สำหรับเด่นในงวดนี้นะคะ เด่นก็จะเป็นเลข เด่นสี่ค่ะ และรองเก้านะคะ เด่นสี่และรองเก้านะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะ ก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะ นำมาจับคู่วินกันนะคะ สำหรับท่านที่จับเป็นนำไปใช้ได้เลยค่ะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ สำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวดิฉันจะตัดชุดวัดใจให้ด้วยค่ะ แต่ต้องขอเตือนก่อนนะคะ ว่าชุดวัดใจที่ดิฉันตัดให้ ดิฉันตัดให้ตามสถิตินะคะ สถิติเด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นค่ะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่นะคะ คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นนะคะ หลายครั้งนะคะที่เขากองชุดวัดใจค่ะ หรือไม่ก็หนีไปเป็นคู่โต๊ดนะคะ ถ้าไม่หนีไปเป็นคู่โต๊ดนะคะ เขาก็เข้าถี่อยู่ค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการชมหวยไทยนะคะ ก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง คนวางเลข Channel นะคะสำหรับหวยไทยไปชมที่ช่องคนวางเลข Channel ค่ะช่องหลักนะคะดิฉันจะลงให้ที่ช่องนั้นสำหรับหวยไทยนะคะจะลงให้ก่อนวันหวยออก สองถึงสาม วันนะคะ และก็หวยฮานอยนะคะก็ไปชมได้ที่ช่องคนวางเลข Channel ค่ะช่องนั้นเป็นช่องหลักนะคะดิฉันจะลงหวยไทยกับหวยฮานอยนะคะฮานอยนี่ลงประจำทุกวันนะคะสำหรับช่องคนวางเลข Channel นะคะไปชมได้ที่ ช่องคนวางเลข Channel ค่ะสำหรับหวยฮานอยนะคะสามฮานอยสองตารางทุกวันค่ะ ตัวเลขสามารถมีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะและสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ โปรดกดติดตามนะคะแล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะชุดวัดใจนะคะจะอยู่ในชุดเด่นห้าชุดค่ะและอยู่ในชุดกันหนึ่งชุดนะคะห้าชุดก็จะมีชุด สี่แปด สี่หก สี่เก้า เก้าแปด เก้าหกค่ะห้าชุดนะคะสี่แปด สี่หก สี่เก้า เก้าแปดและเก้าหกค่ะห้าชุดวัดใจที่อยู่ในชุดเด่นนะคะดิฉันไม่วงให้นะคะมีเหตุผลนะคะที่ไม่วงให้ ต่อไปเป็นชุดกันนะคะของหวยลาวนะคะ และในชุดกันนี้ก็จะมีชุดวัดใจอยู่ด้วยหนึ่งชุดค่ะ ก่อนจะจบคลิปในวันนี้นะคะก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะคะดิฉันให้ตัวเลขเพื่อความบันเทิงค่ะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะและให้ฟรีค่ะ คุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสตินะคะอย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะเอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดวัดใจหนึ่งชุดนะคะก็จะเป็นชุดแปดหกค่ะชุดแปดหกนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ